ครับ สวัสดีครับผม ก็กลับมาพบกับ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับวิดีโอนี้นะครับก็อยู่กับ Excel นะครับผม ก็ผมจะมาบอกนะครับเทคนิคนะครับในการปริ้นไฟล์งาน Excel ออกมานะครับ โดยที่เรามีข้อมูลเยอะๆนะครับ เราสามารถปริ้นออกมานะครับ ให้อยู่ในหน้าเดียวในกระดาษ เอ สี่ ในแผ่นเดียวเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ที่หลายๆท่านสอบถามเข้ามานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้กด Ctrl P นะครับ หรือคีย์ลัดนั่นเองนะครับ หรือไม่ก็กดไฟล์ตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ ปริ้น ครับ อ่า เราจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ ผมผมมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าสังเกตนะครับ ผมยังไม่ได้ตั้งอะไรนะครับ ข้อมูลของผมอะก็คือตารางที่ผมทำไว้อะมันมีขนาดยาวนะครับ เกินหนึ่งหน้ากระดาษนะครับ ในที่นี้เขามีอยู่สองหน้านะครับ สองแผ่นเนี่ยครับ เห็นไหมครับ อ่า นะครับ บางทีผมต้องการจะให้ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ให้มารวมอยู่ในกระดาษ เอ สี่ แผ่นเดียวกันเลยนะครับ ที่หลายๆท่านสอบถามเข้ามานะครับ วิธีทำนะครับไม่ยากเลยนะครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ ใกล้ๆ Page Setup นะครับ ให้มาคลิกตรงนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ Fit Sheet on one page นะครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลย สังเกตนะครับ ตรงนี้จะมาอยู่นะครับ รวมกันหมดแล้วนะครับ อ่า ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้นะครับที่ผมทำ Fit all column on page นะครับ อันนี้จะให้อ่าให้ขนาดนะครับ เป็นคอลัมน์นะครับ มันจะมองดูน่าดูขึ้นนะครับ แบบไม่เล็กนะครับ แต่กระดาษนะครับผมของผมเนี่ยครับ จะมีสองแผ่นนะครับ อันนี้มันอันนี้ก็น่าโอเคสุดแล้วเนาะนะครับ แต่ถ้าค่า default นะครับ ในการปริ้นนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ หมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับ เป็น no scrolling นะครับ ตรงนี้ครับ หลายๆท่านนะครับ ที่จะปริ้นออกมา มันจะมีหลายหน้าถูกไหม แล้วข้อมูลในของเราอะนะครับ มันมีเยอะ แต่เราต้องการปริ้นหน้ากระดาษออกมาน้อยที่สุดนะครับ หรือหน้าเดียวได้ก็ยังดีนะครับผม ยิ่งดีเลยนะวิธีนะครับ ก็มาตรงเนี้ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับ ใกล้ Page Setup คลิกนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ ถ้าจะให้อยู่แผ่นเดียวนะครับ Fit Sheet on one page นะครับ จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นตัวเลขตัวหนังสือมันเลยดูยากนะครับ ถ้าใครข้อมูลเยอะๆ ผมแนะนำให้เป็น Fit all column หรือ Fit all row นะครับ มันเป็นได้หลายอย่างนะครับ ตรงนี้ครับ ในที่นี้ผมคงแนะนำเป็นคอลัมน์ดีกว่านะครับ เขาจะขยายพื้นที่มาให้แบบนี้นะครับ อ่า แล้วมันจะฟิตนะครับผม ทางโปรแกรมเขาจะฟิตกระดาษออกมานะครับ ให้เหลือแค่สองหน้ากระดาษนะครับ คือข้อมูลทั้งหมด ของเซลล์ที่เรามี นะครับ อย่างนี้นะครับ แก้ปัญหาที่ว่าถ้าเรา ตั้งให้มันอยู่หน้าเดียวกันนะครับ แล้วมันมันมองแบบนี้ครับ มันมองเล็กไปเนาะ เราใช้อันนี้ดีกว่าคอนะครับ คอลัมน์ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ ที่ทาง เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์มาฝากกันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่ติดปัญหาอยู่เนาะ สำหรับที่ว่า จะปริ้นยังไงให้กระดาษน้อยที่สุด หรือปริ้นให้อยู่แผ่นเดียวกันเลยก็ได้ อย่างเงี้ยครับ ลองเอาวิธีนี้ที่ผมแนะนำนะครับ ไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ลองนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ผมกับงานต่างๆ อันนี้บอกเลยนะครับ มีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ประหยัดการใช้กระดาษของเราด้วยเนาะนะครับ การปริ้นงานใน Excel นะครับผม โอเคครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ ให้กับ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอหน้าจะมาสอนเทคนิคอะไรดีๆแบบนี้นะครับ ก็รอติดตามชมกันได้นะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ